โอ้โหขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับโอ้โหสุดยอดสวัสดีนะครับเหล่านักเต้นนะครับสวัสดีนะคร่ับเชิญ
นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคะ
โอ
นี่คือ
ครับมากครับ
้
โฉมหน้านะคะ ต้องบอกว่าไม่ใช่ครบทุกคน
ฮะ
สามคู่นะคะใน
อ้าว
Dancing with the Star Thailand
อ่านี่และนอกจากนี้เนี่ยนะฮะยังมีผู้ที่อยู่เบื้องหลังและเบื้องหน้าของเราด้วยนะครับขอเชิญนะครับคุณลูกเกดเมทินีนะครับและคุณเต้ปิยรัตน์ครับผมนี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ เชิญค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญเชิญนั่งนั่งเลยค่ะ
นี่งั้นเราเชิญกันนั่งเลยดีกว่านะครับเชิญเลยนะครับนี่เชิญนั่งนะครับ
อ่านั่ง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  เดี๋ยวพี่พี่นั่งนี่ พี่นั่งนี่อ่านนี้น้องนั่งนี่อ่า
คุณเต้นะครับคุณลูกเกดนะครับพี่เล็กครับเชิญนะครับ
เชิญเลยค่ะ
นะฮะ
เชิญค่ะ
นั่งกับคู่เลยค่ะ
ได้หมดเลยครับพี่เล็กครับนั่งจับคู่นะครับ
พี่เล็กมานั่งนี่ค่ะ พี่เล็ก
<laughs> แหม มา
แม่
พี่เล็ก
เขาชอบมานาน
พี่เล็กไม่เห็นจะเล็กเลย
เห็นคน เห็นตั้งแต่เด็กๆแล้ว
<laughs> อืม
โตมาด้วยกัน
<laughs>
ใช่แค่เรียกพี่ว่าพี่เล็กเนี่ยพี่ก็เสียเปรียบแล้ว
โอ้นะฮะ
ต้องบอกว่าวันนี้นะ รายการเรานะช่วงนี้สมศักดิ์ศรีจริงๆ เพราะว่าแต่ละคนที่เมื่อกี้มาโชว์ลีลาสเต็ปเนี่ยเป็นสเต็ปแบบสดๆร้อนๆ
ครับ
เพราะว่าเมื่อคืนเพิ่งอัดรายการกันมา
อือหือ
ใช่ไหมคะ เมื่อคืนที่อัดกันนี่กี่คู่คะทั้งหมด
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตส่งไมค์หน่อยนะครับใครที่ไม่มีไวเลสนะครับ
โอ้ใครตอบ
ขออนุญาตนะครับ
คือเขากล้ามกล้ามเนื้อเขายังไม่คลายกันเลยเข้ามารายการเราแล้วนะเออนะ
เมื่อคืน ก็นั่นน่ะสิพี่ลูกเกดเมื่อคืนอัดกี่คู่คะ
เมื่อคืนเหรอคะ เมื่อคืนทั้งหมดเจ็ดคู่ค่ะ
เจ็ดคู่
ยังไม่ได้เปิดไมค์นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้
มันยังไม่ได้เปิด
เจ็ดคู่นะคะเจ็ดคู่กลัวคุณผู้ชมไม่ทราบเมื่อคืนอัดเจ็ดคู่กันแล้วก็เสร็จกี่โมงคะ
นะครับ
ก็อุ้ยเมื่อคืน
อาเชิญครับ
แป๊บเดียวเองค่ะเราเราถ่ายเหมือนสดเลยค่ะ
แป๊บเดียว
เราตั้งใจใช่ไหมช่องเจ็ดเจ็ดคู่ใช่ไหม
เราตั้งใจ
อ๋อ
นี่ แหมเข้าล็อกเลยนะ
อ๋อแปลว่าเวลาอัดรายการนี่คือจะอัดเสมือนสดเลยแล้วมีคนถามว่าทำไมต้องอัดเมื่อคืน
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าเราจะได้ความเป็นสดอะค่ะ
อ๋อ
ใช่ แล้วก็คือถ้าเราถ่ายเป็นเทปแล้วเนี่ยมันพอเราออกอากาศมันเนอะมันไม่ได้ความเป็นเป็นสดค่ะ
ครับ อ
อ๋อ
มันไม่แซบมันไม่แซบ
ืมอ่าอ่า
มันไม่ทราบค่ะ
เหมือนคันปากเนอะสดสด
มันค้างคืนมันค้างคืน
แล้วก็กลัวเดี๋ยวเดี๋ยวแบบความลับมันหลุดด้วย
อ่า
อ๋อเออจริงจริงอันนี้สำคัญ
ไม่แต่แต่จริงๆของจริงเจ็ดคู่แต่วันนี้ยกมารายการคันปากของเราสามคู่แนะนำกันหน่อยใครเป็นใครบ้างคะ
ครับ อ่า
อ่ะป๋าป๋าก่อนป๋าก่อน
คู่ของพี่เล็กก่อน
มีน้องก่อนน้องก่อน
ป๋าป๋า
เล็กน้องน้องแนะนำตัวสิลูก
ครับ
อือ
เนี่ยครูฝึกผมแนะนำตัวหน่อยครับ
อ้าว
อ่าเออ
ช็อกเลยเจอไหม พี่เล็กกับน้องส้มโอเบอร์หกนะคะ
อ่า ครับ
นี่ค่ะวิ่งออกมาแล้วอ๋อไม่ใช่
นี่พี่เล็ก
แล้วคู่นี้
คืนที่เราถ่ายทำกัน
คุณนิโค
โอ้นี่แบบสดสดจากภาพเลยนะฮะน่าดูมากนะครับ
นี่ใครนี่คู่นี้ใครอะคะปุ๊กลุกฝนทิพย์
มา
คุณหญิงหมัดนะคะ
อืม
โอ้ยใครเนี่ยล้อหล่อล้อหล่อ
อุ้ยพี่เล็กพี่เล็กกับนี่น้องสโบเบอร์หก นะคะ อ่า
พี่โจ
พี่พี่โจ อ๋อสืบ
แปลว่าแต่ละท่านของเราเนี่ยก็จะจับคู่กับครูเต้น
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะไอ้แล้วก็มาคู่นี้น้องไทม์ไทยคู่กับ อ๋อโปรปิ่นเกล้านะคะอ๋อ อ๋อ เหมือนโปรกอล์ฟยังไงไม่รู้โปรปิ่นเกล้าอันนี้ Natalie and คุณทีนะ
แปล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 
อุ้ยนาตาลีก็เป็น Miss Universe นะคะ รายการเราก็มี Miss Universe เหมือนกัน
อ่านั่นคุณนาตาลีนี่คุณกล้วยตาหนี
ค่ะไม่ใช่กล้วยตานีค่ะ
กล้วยอะไรจ๊ะ
ผีตานีค่ะ
เดี๋ยวไปแปลให้คุณนาตาลีฟังทีหนึง
ไม่เดี๋ยวนาตาลีไม่ก็อันนั้นนาตาเลือก นาตาเลือกเอาลูก
ตาเหลืองนี่เหรอฮะ
ตาไม่เหลือก
อันไหนทักหน่อยสิคะทัก
ค่ะ
อ่ะถ้าคุณนาตาลีหน่อยนี่คุณคุณนาตาลี she can speak like you นะครับพูดไทยมากเลยนะ
จ้ะ
พูดสิพูดสิ
นาดาลีอยากให้ผู้หญิงไทยคิดบวช
เหมือนไหมครับ
อ่า yes I know จ้ะ
มาคุยกันถึงการเต้นนะคะสำหรับเอ่อการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยคู่แรกเลยอย่างคุณเล็กเนี่ยคุณลูกเกดกับคุณเต้อะนึกอะไรทำไมถึงนึกถึงไปถึงว่าต้องเป็นคุณเล็กไปศูนย์น่ะ
ก็ เอ่อจริงๆแล้วก็อยากจะหาไอดอลนะคะที่แบบอยากจะ comeback
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ก็มีโอกาสได้ได้รู้จักพี่เล็กโดยส่วนตัวอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วจากเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยก็นึกถึงพี่เล็กตอนตอนที่คิดจะทำรายการนี้ค่ะ แล้วก็ก็นึกถึงพี่เล็ก แล้วก็พอมาประชุมกัน ก็คิดว่าน่าจะเป็น
เคาะเลย
ไอเดียที่ดีเคาะเลย แล้วก็ไปชวนพี่เล็กไม่มีปฏิเสธเลยโอเคทันทีเลย
เพราะว่า
ใช่
คิด
ตอนมาชวน
คิดอะไรกับเราเนี่ยงงอยู่
แล้วช่วงช่วงที่พี่เล็กหายไปที่เราไม่ได้เห็นหน้าค่าตาพี่เล็กไปทำอะไรมาครับ
ก็ไม่ได้หายครับ
ฮะ
เที่ยวคนละที่ครับ
อ๋อ ไม่ได้เที่ยว
แค่ไม่เจอ
ไม่รู้ว่าทำงานอะไรมายังไง
อ๋อ ก็ทำงานส่วนตัวครับส่วนตัว
เที่ยวคนละที่ชอบตรงนี้
เคยเจอพี่ก็ไปประชุมอยู่บ่อยๆ แต่ต้องบอกว่าแต่ละคนแต่ละคู่เนี่ยเป็นเซเลบที่ไม่ธรรมดาทั้งนั้นนะโปรไฟล์ดีทุกคนเลย
อ่าฮะ
คู่ของไทม์ไทยนี่ก็เขาไทม์ไทยเองก็เต้นเก่งมากเลย
เต้นยับมาก
ใช่ไหมคะ
แต่มาอยู่รายการนี้เหมือนว่าจะเต้นได้เปรียบนะฮะ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับผม
เอาเหรอ
เพราะอะไร
ไม่เกี่ยวเลยฮะ
เพราะอะไร
เพราะมันแบบเหมือนฮิปฮอปมันจะแบบเรื่อยๆหน่อยฮะ แต่ว่านี่จะต้องแบบยืดตัวอย่างนี้มันไม่เกี่ยวเลยฮะ
อ๋อ
ไม่ช่วยอะไรเลยจริง
รู้สึกว่าจะโดนจิกจิกอะไรจิก
ๆใช่เนี่ยคือคือโปรผมเป็นพวก hardcore นะฮะชอบจิกจิกต่อยผมตลอดเวลา
ฮิปฮอปเนี่ยเรื่อยๆหน่อยใช่ไหมแต่ ballroom dance เรื่อยเยอะ
ฮะ เลือเยอะกว่าเลือเยอะกว่านะฮะ
ทำไมจิกอะลูกเพราะว่าเขาเต้นผิดหรือว่าไงคะจิกให้กลับเข้ามาในทิศเหรอฮะ
คือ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 จริง ๆ แล้วนะคะเวลาเต้นอ่า ballroom dance นะคะคือเรื่อง posture สำคัญ เวลาน้องเต้นฮิปฮอปเนี่ยเขาต้องหลังโก่ง yo what's up ตลอดเวลา คราวนี้เราต้องกลับให้มาเป็น posture ในลักษณะหลังตรงแล้วก็เท่เนี่ยเราจะดึงเอาไว้อย่างงี้เอ้ย
อ๋ออันนี้ยังดีนะที่ดึงคอข้างหลังนะ
ค่ะ
ของนี้ดึงโดนดึงคอข้างหน้า
ค่ะตายแล้วค่ะ หายใจไม่ออกค่ะอย่างนั้น
เลยครับ
เวลาดึงให้ดึงที่แผงคอตรงนี้
ไม่ใช่แบบของนี้ผมแอนคุณนาตาลีบ้างคุณนาตาลีนะครับ
เป็นการเต้นระดับโลกเลยก็เลยต้องมีคุณนาตาลีรวมอยู่ด้วยนะ
ระดับจักรวาล
อ่านางงามจักรวาลของเรานะคะ ซ้อมเหนื่อยไหม
โอ้โหชอบมากเป็นภาษาตั้งใจรอฟัง
เอ่อตั้งเวลา rehearsal tired how many เวลา ซ้อมวันละกี่ชั่วโมงคะ
คุณนาตาลีบอกว่าพูดไทยเขาได้ค่ะ
ซ้อมวันละกี่ชั่วโมงคะนาตาลี
มีมีมีไมค์เพิ่ม
Yeah.
Practice?
Yeah, yeah.
Oh gosh, we practice many, many hours every day, all day long.
เหรอ
Yes.
ต้องถามคู่เขาซ้อมกันวันละกี่ชั่วโมงฮะ
ก็ส่วนใหญ่เราก็ซ้อมกันประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงครับแล้วก็ไม่ครับก็คือในในในคลาสนะครับในใน
ต่อวัน
lesson ที่เรามีกันนะฮะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเราก็จะนอกเวลาเราก็นัดซ้อมกันนอกเวลาด้วยครับ
เหรอคะ
แต่ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยคุยกันครับ เราเต้นกันอย่างเดียวคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องครับ
แล้วชวนคุณนาตาลีทานอะไรบ้างไหมฮะ
ทานครับ
ชวนเขาทานอะไรคะ
อ่า
เขาชอบกินอะไรส้มตำไหม
ส้มตำชอบครับตำไทยตำไทย
กินอะไรฮะ
ตำไทยครับ
อ๋อชอบกินตำไทย
แต่ว่าโจทย์แรกนี่คุณนาตาลีได้เต้นเพลงกังนัมสไตล์เลยใช่ไหมฮะ This is first โจทย์ for คุณนาตาลีใช่ไหมครับ
First โจทย์
First โจทย์
first โจทย์อันนี้ต้องแบบว่า match ภาษาไทยกันมากเลยนะ อ๋อ เป็น เป็น เป็นยังไงครับพี่เกด
เป็นเป็น group dance ค่ะ
อ๋อ
เป็น group dance ที่ทุกคนเอ่อเป็นเพลงแรกเป็นเป็นเพลงแรกที่เขาเต้นด้วยกันทั้งหมดค่ะใช่
อ๋อ นึกว่าเป็นคุณนาตาลีเต้นกังนัมสไตล์ เป็นไงฮะ เต้นกังนัมสไตล์คุณนาตาลีครับ
อ๋
อ๋อ
เอาได้แล้ว
เอาสิ please
มีเพลงไหม
อ่ามี music ไหมครับ มี music ไหมฮะกังนัมสไตล์
กัง
อ๋อ
อ่ากังนำสไตล์
เขาบอกว่าเป็น group dance เหรอคะเพลงนี้
ใช่ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นพี่เล็กก็เต้นเหรอฮะ
ใช่
อ๋อเต้นด้วยเหรอฮะ
ครับ
อันนี้กำนัน
กำนันสไตล์
แต่แต่พื้นที่พี่ของพี่จะคนคนคนดูแลจะเหนื่อยหน่อย
เพราะว่ากว้างมาก
เปล่าเปล่าฝุ่นอะไรมันจะหล่นเยอะ
อ๋อ
สนิมสนิมอะไรเงี้ยมัน
ต้องบอก
สนิมมันหลุด
เพราะเราเต้นกันไม่ใช่มาเหวี่ยงแหนะคะพี่ต้องใช้พื้นที่เยอะ
แต่โจทย์ที่ได้เปรียบพี่เล็กมากที่สุดพี่เล็กเขาชอบเต้นเพลงของคุณอ้อยกระท้อนนะคะ สาวลำวง โอ้เต้นยับเลย
ถามคุณเต้บ้างดีกว่า คุณเต้ค่ะ คุณเต้จะต้องเป็นคนที่รู้ดีเกี่ยวกับเรื่องเกณฑ์การตัดสิน เพราะว่าดูแล้วเนี่ยหลายคนน่ะเต้นกันก็น่าสนใจแต่เกณฑ์การตัดสินเป็นยังไงคะ
ครับก็ครึ่งหนึ่งนะครับมาจากคณะกรรมการนะครับที่ที่ที่เราเชิญมานะครับแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งมาจากความรักของผู้ชมทางบ้านนะครับ
โหวต
ก็คือสามารถโหวตเข้ามาทาง เอส เอ็ม เอส ได้เลย
เปิดสายโหวต
เจ็ดหมายเลขนะคะเจ็ด
ใช่ค่ะ ก็คือหมายเลขที่ที่ส่ง เอส เอ็ม เอส ก็จะเป็น สี่ ตอง เจ็ด ตอง เก้า ค่ะ
แล้วก็ตองเจ็ดตองเก้า
ใช่ แล้วก็ตามด้วย DWTS แล้วก็ทีมที่ที่เรารักอะค่ะค่ะ ก็จะมี หนึ่งถึงเจ็ด ใช่
เอาอย่างนี้พวกนี้ที่มากับเอ่อรายการคันปากของเราก็ถือว่าได้เปรียบเนอะสามคู่นี้แจ้งเลยค่ะว่าคุณเนี่ยหมายเลขอะไรเบอร์เบอร์หกเบอร์หนึ่งคือทองไทยกับน้องค่ะ แล้วก็คุณนาตาลีครับ
ทีครับ
มันนาตาลีแอนทีเบอร์
สอง
หนึ่งสองนาตาลีสองนะคะ แล้วก็พี่เล็ก
คุณสมอง
เบอร์หกค่ะ
เบอร์หกครับเบอร์หก
เบอร์หกหนึ่งสองหกมาอยู่กับเรา
และคู่นี้ล่ะคะเบอร์อะไรคะ
คู่นี้เบอร์ห้านะจ๊ะ
ประหยัดไฟค่ะ
เบลอตอนเช้าเช้าๆตอนเบลอเลย
ก็คือเราตั้งใจมาแบบนี้ฮะเพราะรวมกันแล้วได้เลขเก้าไง
อ๋อ
นี่
เฮ้ยเขาเป็นเหมือนพวกตีหวยไงก็ไม่รู้
มันให้หวยเป็นระยะเดี๋ยว
จะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยพี่เล็กอะเป็นอย่างนี้ตลอด
พี่เล็กเป็นคนตลกเนาะ
มีมีมีอีกสี่คู่ที่ไม่ได้มาก็คือมีคู่ของคุณหญิงหมัด แล้วก็คู่ของคุณนิโค คุณปุ๊กลุกนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งคู่ก็คือใช่
คุณโจด้วย
คุณโจสืบศักดิ์
แต่ละคนก็มากันหลายทางเลยนะฮะเออมีนักกีฬาด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ
แต่สามท่านสุดท้ายเนี่ยฝากเสียงมาถึงพวกเรานะ คุณหญิงหมัดนะคะคุณนิโคแล้วคุณปุ๊กลุกด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
โอ้ยเชื่อว่าทุกคนที่แบบว่าได้สัมผัสการเรียนจริงทุกคนต้อง โอ้ยเป็นคำเดียวกันเหมือนเราเห็นการเต้นที่มันเหมือนสง่างามออกมาแล้วจริงๆอ่ะเบื้องหลังมันยากกว่าการเต้นเต้นแรงๆอีกเนาะเพราะว่ามันคือการโฮร่างกายแล้วทำทุกอย่างให้สง่างามหนูคิดว่าถ้าหนูทำได้เออไม่ใช่สิถ้าคุณหญิงทำได้หนูต้องทำได้
คืออย่างนี้นะคะ อันนี้มันเป็นสมัยหญิงหมัด อย่าลืมนะ era my era เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหญิงหมัด
เราไม่เป็นอะไรคะ
ไม่เป็นอุปสรรคค่ะ แต่ว่าในขณะเดียวกันนั้นน่ะเพราะเพราะไม่เคยเรียนมาก่อนแต่ตามได้ พอมาเรียนเนี่ยตกใจทุกอย่างต้องขึ้นหมด อกต้องตั้ง ก้นต้องหุบ พุงต้องหุบ
หลาย ๆ คนอาจจะสงสัยว่าจากโชว์เนี่ยทุกคนเต้นใส่ชุดสง่างาม แล้วก็รายการเต้นลีลาศเนี่ยทุกคนต้องใส่ชุดสง่างามมาก ๆ แต่ทำไมเราถึงอยู่ในชุดที่สีสันแสบทรวงขนาดนี้ เรามามีภารกิจที่สำคัญมาก ๆ ซึ่งอยู่ท้ายโชว์
ต้องดูคืนนี้นะคะ ห้ามพลาดเพราะว่าเราเต้นกันตัวแตกมากเลยนะ
แล้วก็หญิงหมัดไม่รู้เรื่องที่สุดอะค่ะก็ทำตามเข้าไปเรื่อยๆ
สนุกสนาน
โอ้น่าดูน่าดู
น่าดูอ่ะ
สนุกนะ
ตอนนี้ก็ admit อยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ ไปเยี่ยมได้นะคะเต้นจนตัวแตกอะคิดดู
โอ้ตายแล้วประกอบร่างแล้วคุณ
อ๋อประกอบ
ร่างแล้ว แต่ว่าอย่างนี้ต้องถามคนที่ใกล้ชิดคุณลูกเกดคุณเต้คิดว่าใครมีแวว เออลุ้นลุ้นมาเนี่ยใครมีแวว
เขาบอกเลยนะคะ เกว่าพี่หญิงแน่เลย
จริงหรือเปล่า
ปาเราพูดเลยไม่ก็จริงๆแล้วคือทุกคนก็คือทุกคนก็มี มีมีมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้อยู่แล้วแหละ เพราะว่าหนึ่งเนี่ยทุกคนตั้งใจซ้อมมากนะคะ จะบอกได้เลยว่า Stars ของรายการ Dancing with the Stars เนี่ยซ้อมกันอาทิตย์ละ ห้า วัน วันละ สี่ถึงหก ชั่วโมง คนละ สี่ถึงหก ชั่วโมง ไม่ใช่แบบว่า อุ๊ย อาทิตย์ละ สอง วันมา สองสาม ชั่วโมงนี้คือแบบเต็มที่คือเทเวลาเทเวลาให้ตรงนี้มาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็คือเขาเต้นกันได้จริง ๆ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็อยู่คือทางเทคนิคเนี่ยก็อยู่ทางคณะกรรมการแล้วค่ะ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือจากจากทางบ้านแล้วค่ะ
เสน่ห์ความน่ารักของส่วนแต่ละคู่
ใช
เห็น่
แล้ว
ใช่ค่ะ
ยามซ้อมยามอะไรของเขาเนาะ
คือเต้นจริงๆได้จาก
แต่
ทุ่มเทนะ
คนที่ไม่เป็นไม่ไม่เป็นเลยนะไม่มี basic เลยนะครับ
ใช่ใช่ไม่มี basic เลย
คุณคุณเล็กนี่ไม่มี basic ทางการเคยเต้นบอลลูนไหมคะคุณเล็ก
โอ้เดินได้ก็ถือว่าบุญแล้วครับ
พี่พี่ครับพี่ครับ
คือ เต้นเต้นเหมือนไม่มีลูกสะบ้าเข่านะคะ
ของเราต้องเรียกว่าของเราต้องเรียกว่าเดินไหวก็บุญครับเดินได้ครับพี่เล็กครับ
อาคะมันไม่ได้ดีขึ้นค่ะ
อ๋อนะครับแปลว่าแต่ละคนเนี่ยทุ่มเทนะมากเนอะ
คุณคุณเล็กพูดเหมือนเพิ่งจะ ค่ะ
แล้ว ลีลาการเต้นนี้มีทุกสไตล์เลยไหมฮะ
มีทุกสไตล์แต่ละสัปดาห์ก็จะมีโจทย์ซึ่งแต่ละคู่เนี่ยจะจะไม่รู้โจทย์จนกว่าสัปดาห์ก่อนที่เราถ่ายทำเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าเอ่อสมมุติว่าเราจะถ่ายเอ่อเอ่อเสาร์หน้าเอ้ยอาทิตย์หน้าใช่ไหมคะเขาจะได้โจทย์ก็วันจันทร์
อืม คราวหน้า ครับ วันนี้
วันนี้เออเมื่อวานนี้อะไรเงี้ย
ก็คือหนึ่งอาทิตย์มีเวลาหนึ่งอาทิตย์
แล้วก็มีหนึ่งอาทิตย์ที่จะมีเวลาซ้อมท่าใหม่ก็จะมีชาชาชามีวอลซ์มีฟ็อกซ์ทรอตมีไจฟ์มีแทงโก้เนี่ยค่ะคือทั้งหมดเนี่ยสิบสิบ
แล้วก็ แล้วก็ไม่ยอมนะผู้จัดไม่ยอมนะฮะว่า
step
ฮะ
พี่ขอขอเจอจาลูกเกดว่าช้าช้าช้าขอเป็นช้าช้าช้าได้ไหม เพราะมันตามไม่ไหว
เดี๋ยวค่ะ ลุงเล็กคะเอาไม่ใช่โทษโทษคุณลูกเกด
ฮะ
พี่
อย่างนั้นคืนนี้พอจะแบบว่ากระซิบบอกได้ไหมว่าใครเจอโจทย์อะไรกันบ้างที่สามคู่ในที่นี้ เราจะได้เห็นคุณแนทชาลีเต้นในจังหวะอะไรฮะ
เออในลีลาอะไร
คืนนี้เป็น launch show ค่ะ คืนนี้เป็น launch show เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อยังจะมียังไม่มีการแข่งขัน
อ่า
การที่จะแข่งขันจริงๆเนี่ยคือวันอังคารหน้า แต่คืนนี้นะคะจะได้เห็นทุกคนเนี่ยมาเต้นอ่าก็คืออย่างที่น้องน้องปุ๊กลุกบอกมีภารกิจ
ค่ะ
อืม
อ่าพิเศษนะคะที่มอบให้กับคนดูที่จะจะจะนั่นนะคะเป็น
อ่
ตื่น
เซอร์ไพ
า
เซอร์ไพรส์
รส์เป็นเซอร์ไพรส์ใช่
ก็แค่
ต้องดู
ค่ะ
เห็นคุณนาตาลีซ้อมกังนำแล้วก็คุณเล็กซึ่งไม่ได้เห็นลีลาซ้อมกังนำก็อยากดูมาก
ต้องดู
อยากดูมากของพี่เล็กนี่
แล้วแต่ไทม์ไทยนี่ถ้าจะชำนาญ
อ๋อ นะฮะ
กังนำ
งั้น ต้องต้องให้นะฮะคุณเกศนะฮะฝากหน่อยสำหรับ
อ๋อเขาซ้อมอะไรนะกังนำเหรอ
อ๋อค่ะ
ไม่ใช่กำนันสไตล์เหรอ ตายแล้วเราพลาดอีกแล้ว
อุตส่าห์นุ่งผ้าขาวม้ามาแล้วด้วยกำนัน
อืมนะฮะ
เอาฝากสักนิดนึงนะคะ
ให้ให้คุณลูกเกดฝากหน่อย
ค่ะ
คืนนี้คุณลูกเกด
ค่ะ ก็สำหรับคืนนี้นะคะ รายการ Dancing with the Stars นะคะ ก็จะออกอากาศครั้งแรกเลยนะคะ คืนนี้ทางช่อง เจ็ด นะคะสี่ทุ่มครึ่งค่ะ ก็อยากจะให้ดูกันนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ทางเอ่อบริษัทเกตแล้วก็กันตนานะคะ แล้วก็ Amari Group ก็ได้เอ่อมีโอกาสนำเสนอรายการดีๆนะคะเอ่อได้ ก็เลย format
ระดับโลกนะคะ
อินเตอร์มาเป็นรายการระดับโลกค่ะมานำเสนอนะคะในเวอร์ชันไทยก็อยากจะให้ดูเพราะว่าจะต้องสนุกแน่นอนค่ะ
ถือว่าเป็นรายการเรียลิตี้แรกของช่องเจ็ดเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนกัน
ระดับโลก
และอย่าลืมโหวตด้วยนะฮะ
ต้องเป็นของเรา
สุดๆครับ วันนี้นะฮะขอบคุณนะทั้งคุณลูกเกดนะฮะนะครับแล้วคุณเต้ด้วยแล้วก็ทั้งสามทีมเลยขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผมเวลาหมดแล้วเร็วจริงๆเลยคืนนี้ห้ามพลาดนะครับ Dancing with the Star Thailand นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสำหรับคันปากสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยขายาวก็ไม่จะเอาวาง
คอยคอยคอยน้อง